ไม่ซุงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับน้องแป้งอยู่ที่ บ้านน้อยโคกหนองนา พร้อมกับ กล้องตัวใหม่ของเรานะคะ ซึ่งก็คือวันนี้อยากจะมาอัปเดตแล้วก็คือทดลองใช้ในการใช้กล้องที่น้องแป้งได้มาเป็นของเล่นใหม่นะคะ แล้วก็จะเอามาพัฒนาใน การทำงานของน้องแป้งแล้วก็ต่อยอดทำงานต่อๆไปนะคะ อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยเรามาทดลองทั้งเสียงและก็ภาพพร้อมกับโคกหนองนาที่น้องแป้งได้สร้างบ้านตัวนี้ไว้นะคะ ก็คือตอนนี้จะมาอัปเดตเลยว่าขั้นตอนไปถึงไหนแล้วนะคะ แต่วันนี้แดดร้อนมาก เอาหมวกไหม
ไม่เอา
มา
ใส่เลย
อ๋อเดี๋ยวพาไปเลยในร่ม ใส่กรุ๊ปก็ได้
อ๋ออันนี้มันติดตามไปแล้วล็อกใบหน้าก็มันตัวใส่แล้วเปิดแผงก็มันติ๊กล็อกอะ
เอาเหรอ
อย่าง
มาวันนี้ไปถึงไหนแล้ว กระเป๋าอะไรวางตรงนี้หมดเลย กินกาแฟ โอ้ยบ่อนนั่งบองเมื่อวานเนี่ยพนักงานเขาเหยียบนั่นแตกอ่ะเนี่ยบินนั่ง
ตัวนี้เป็นเฮ็ดอัน60มาเลย
ปอ
ว่าจะหมายใส่ใจกันว่า60เลย
อ่าอะไรเนาะก็โรงงานผลิตตั้งขึ้นแล้วหรอ
ฮะ
ที่60นี่ใช่ไหมหมายใส่60เดือนแทนกันนะเนี่ย
อ๋อมีเหรอ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
อ๋อ60เอ
60 เซน
อ 60เซน มันได้ติดใส่สั่งมันเอาแน่
ใส่อันนี้กันนะ
เอาใส่อัน เอาใส่ไม้
ใส่ไม้ในย่อยเซ็งก็ใส่แผ่นติ้มน่ะ
อ๋อเขามีลวดลายตกแต่งแบบนี้ด้วยนะคะ อู้ห่างแล้วหนาวโยเนี่ยบอเนี่ยห่างอะ
หางจ้าบากัน
จ้ามา
หางน้ำมือก็เก่งสีทองอะไรเนี่ยเออ
เฮอ เฮอ จุ๊จุ๊จุ๊ ข้างบน แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำขั้นบันไดนะ อุ้ยเป็นไม้ เราใช้ไม้ไผ่นะ
มันห่างจืดเต้เต้จีได้เต้จีได้
เต้ยตีไหนอ่ะเต้ยเต้ยตีนี้
ใส่ตัวนี้แล้ว เปิด เออเออ
เราจะใส่สีอะไรดี
เออเนี่ย
น้องแป้งจะใส่เป็นสีขาว
ไม้ก็ซ้ำได้เทียบแทงอินเนี่ย
เอาไม้
ไม่กดอ่ะนะ
ไม่กดนะเนาะ
ไม่กดเลยเขาเอาไม้อันนั่นไม้เก่านั่นมาใส่ปัวตั้ง
ไม่เก่ามาใส่เรียงๆกันแล้วเออ
เออมาทำ
ไม่ใส่อ้าวเราหักลีได้นะที่ไหนที่ไหน
เต้ยตังนอกนะ
เต้ตั้งน้องเต้ตั้งน้องกะ
อู้เป็นหางโปโลโปเก้าเนาะ
เต้นะ ป้อปนตี ป้อมใส่เจียนไม่เขา
ทำใจแบบว่าเขาตัดเองก็ ใส่แต๊ดๆนี่มันเลี้ยว กงๆจะไหนเยอะเนี่ยเนาะ
นั่นปนตีใส่
กินกงเนี่ยนะเออ
กงๆนี่ไหนก็เย่าเนาะ โอ้ยไม่มันกดเนี่ยเนาะ
อันนี้ปนตีใส่ตั้ง
อืม
ที่ลำไรก็มีแทงนั่นน่ะ
มา
ตั้งในที่เป็นที่ไหน
ตั้งในเป็นที่ไหน อันนี้เราสามารถทาสีอีกได้ หลายคนกำลังงงอยู่เลยว่าเราจะทำยังไง ตรงนี้เราจะทำเป็นหน้าต่างแบบยกขึ้นอย่างเงี้ย ยกขึ้นไปแล้วยกลงมา แล้วก็เวลาเราจะขายของใช่ไหมขายส้มตำอะไรตรงเนี้ย มาซื้อได้เลยจ้าตรงเนี้ยมันจะเป็นถนนผ่านไปใช่ไหม
แต่เดี๋ยวเฮ็ดที่นี่มีตั้งของก็ที่นี่นะ
ตำของที่ไหนที่นี่
ที่นี่ก็ที่นี่ตั้งของเนี่ย
ตำของ เดี๋ยวเราก็เอาสั่งมาตำแทง สูงเต้กันเนื้อเนี่ยเนาะ
ขยายขยายขยาย
ขยายเหรอ
ขยายได้ก็อยู่เนื้อละ
ก็ถามว่าก็หันถง
เออเนาะ ก็ เดี๋ยวพามาดูรอบๆดีกว่ามา <laughs> ดีใจอ่ะก็คือแบบพูดอะไรไม่ถูกเลยนะคะตอนนี้ก็คือตรงนี้นะคะเราก็จะเป็นเหมือนหน้าต่างที่สามารถเราเนี่ยเอาโต๊ะเนี่ยมาวางตรงนี้แล้วก็คือ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรอาจจะเป็นบาร์กาแฟแล้วก็เป็น
ซุ่มอยู่นั่น
สตูถ่ายทำคลิปเราก็อาจจะมีเป็นเหมือนอันเนี้ยอะไรนะ เป็นชั้นเหยียบขึ้นมาประมาณสักชิ้นหนึ่ง
ไม่มี มันต้องมีดอกไม้ถึงจะสวย
เอาไม่งั้นคือมันสูงมากเลยนะ เอาอะไรดีคะ <laughs> กาแฟหนึ่งแก้วจ้าอย่างเงี้ยเนาะแล้วตรงนี้ก็คือจะมีหน้าต่างอีกหนึ่งมุมนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีอีกหน้าต่างหนึ่งมุมนะคะก็คือ การเขาเรียกว่าอะไรอะวัสดุที่เราก่อสร้างมานี่ก็คือ
กล้องนี่ถูกใจเรามากเลยไม่ต้องมองที่นี่ก็ได้เพราะมันติดตามไปตลอดได้ดูนี่ใช่แบบนี้มันก็ติดตามอยู่ดูดิ
เหรอ อันเนี้ยบอกกับคุณนายที่จะต้องถือกล้องให้ฉัน
ใช่
คุณนายเวลาถือกล้องนะคะทุกคน
พูดเบาๆก็ได้พูดเบาๆก็ได้มันดังเกินนี่ดูดิ
คือ <laughs> คือกล้องอะถือแบบนี้และสายตา
แบบนี้
มองอะไรไม่รู้
เวลายิ่งเราเกะของมาแบบนี้อีก
ใช่เวลาเราเก๋ของอะดูในจอก็ได้นะคะแต่ว่ามันไม่สะใจไงก็เลยแบบต้องมองเงี้ยแล้วกล้องเรามันไปผ่านอะไรดู <laughs> แล้วก็ คือคนที่ชมเราอยู่ใช่ป่ะเขาก็บอกว่าเวียนหัวแล้วคือในการที่เวลาเราทำกิจกรรมอะไรใช่ไหมมันก็น่าตื่นเต้นอย่างเนี้ยค่ะก็คือแบบคนที่ถือกล้องให้เราก็คืออยากจะเห็นด้วยเวลาเราทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอะอยากให้เขาโฟกัสว่าหน้าจอเราเห็นเราไหมอย่างเนี้ยแต่เขาก็อยากเห็นไงเขาก็อย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็คงคิดว่ากล้องเนี่ยมันดูอยู่แต่ที่ไหนได้กล้องเนี่ยมันแพนไปที่อื่นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเหมาะสำหรับที่คนที่ ทำกิจกรรมได้เลยมองได้เลยแล้วก็คือถือกล้องแบบจะได้ทั้ง
ใช่
สมมุติเลยอย่างเงี้ยนะคะก็คือ
ไม่ต้องมองอันนี้ใครอยากมองที่ไหนก็ได้เพราะมันโฟกัสหน้าอยู่ตลอด
อะไร อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่เรามาทดลองนะคะว่าข้อดีข้อเสียยังไงเนี่ยก็คือเดี๋ยวจะมารีวิวให้นะคะซึ่งก็คือตัดสินใจซื้อกล้องตัวนี้มานี่ก็คือค่อนข้างที่นานอยู่เหมือนกันนะคะ มันเหมาะกับเราไหมอย่างเนี้ยเนาะเรามาดูมุมแบบกว้างๆไกลๆดูอย่างเนี้ยดูไหมคะเนี่ยอันนี้เลยที่เราไปซื้อมา 10,000 แผ่นเนี่ยนะคะก็คือยังเหลือแค่เท่านี้ค่ะ คือต้องใช้แบบอันนี้ด้วยนะ อันนี้เราต้องไปซื้อมา เวลาเราทำหลังคาดินขอเนี่ย เราก็ต้องมีอันนี้ เพราะว่ากันน้ำค้างรั่วกันฝนอะไรแบบนี้นะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นภูมิปัญญาของคนเชียงตุงที่ทำมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ
กบ เนี่ยไอ้ปะห้องกบเนี่ยมัน
ใช่เขาเรียกว่ากบ <laughs> อันนี้ก็เป็นอันนี้แหละนะคะ ก็ยังเหลือแค่2อันไม่รู้ว่าพ่อไปซื้อมากี่อันนะคะ ก็คือต้องใส่ตรงข้างบนนะคะ เนี่ยดินขอเนี่ย อันนี้เราจะทำเป็นศาลาริมน้ำไว้อีกอันหนึ่งนะ
จะพอไหม
ไม่พอก็คือไปซื้อมาอีก คือเขาอะขายย่อยอยู่ อันนี้เราซื้อมา
ขายย่อย
<laughs> เขาขายย่อยอยู่ เพราะว่าอยากจะได้ประมาณ
เท่าไหร่ก็ได้อยู่
1,000 แผ่นหรือว่า2,000 แผ่นหรือว่า500 แผ่นนะคะ เขาก็ขายให้อยู่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถไปซื้อของที่เขาแบบบ้านเก่าใช่ป่ะ เขามีบ้านเก่าแต่เขารื้อแล้ว เขาเก็บไว้แบบนี้เนี่ย เราสามารถไปซื้อมือสองได้ มันก็มีมือสองนะ
ใช่
แต่ว่าเราเนี่ยอยากจะได้ของใหม่แล้วเป็นสีแบบนี้มาก่อนอย่างนี้ไง ก็อยากจะให้ FC เนี่ยได้รับชมนะคะ เพราะฉะนั้นน้องแป้งก็เลยต้องแบบ เอ้ย มันก็ต่างเงินนิดหน่อย ก็ไปซื้ออันใหม่มาเลย จริงๆแล้วมือสองเนี่ยเขาไม่เอาตังค์นะ เขาให้ฟรีเลย <laughs> เอ้า จะไปไหน จะให้ดูวิว <laughs> อันนี้เลย นี่พ่อเฒ่าก็กำลังเหลาไม้ไผ่นะคะ โอ้ อีปู่ก็หมอเฮ็ดเนี่ย เราจะเรียกว่าอีปู่นะคะ ให้ดูฝั่งนี้หน่อย จะติดตามหน้าเราตลอดใช่ไหม เราก็ต้องอยู่ในจอในเฟรม ดีใจมากเลย เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบอยู่ในจอมากๆ อยากจะเด่นในจอ เอาว่าง่ายๆ ก็คืออยากจะให้ทุกคนจำได้ว่าคนนี้คือเจ้าของช่องอย่างนี้นะคะ <laughs> คือเวลาเราพูดแบบเนี้ยมันเสียงมันจะแบบขึ้นๆลงๆ เห็นบนหน้าจอใช่ไหม
เราเห็นอยู่ว่ามันจะ
เสียงดังหรือว่า
อันนี้อัดเสียงผมด้วยนะ
เหรอ
ใช่
แสดงว่า
ไม่แน่ใจว่าอาจจะได้ยินเสียงตากล้องชัดกว่าเดิม
<laughs> ชัดกว่าคนที่พูดอยู่เนี่ย อันนี้ก็คือประมาณนี้นะคะ ส่วนข้างในก็เราอาจจะเอาอะไรมาวางตกแต่งอีกนะคะ แต่ว่าข้างบนเนี่ยบนดาดฟ้าเนี่ยเวลาเราขึ้นแล้วมันจะสวยมากเลยนะ ไปอีกไหม ขึ้นไหม ขึ้นข้างบนไหม ลองเนาะ มาเลย
อันนี้เราไม่มองกล้อง
ไม่ต้องมองเลย
มันโฟกัส
สลุดไปเลย จะตามขึ้นมาไหม จริงๆแล้วขั้นบันไดเนี่ยเราจะทำข้างในนะคะทุกคน เพราะว่า ว้าว สวยเลยอ่ะ ว้าว ว้าว ไอ้ที่ว้าวเนี่ยกลัวหรือว่ามันสวยนะคะ <laughs> ว้าว เป็นไง คือเวลาเราถือกล้องใช่ไหม เวลาเราแบบไม่มีใครตากล้องอย่างเงี้ย เราก็คือแบบสามารถเอายื่นมือเราออกไปประมาณนี้ แล้วก็ใส่เลนส์วายเข้าไปนะคะ ก็อาจจะแบบได้เห็นทั้งคนพูดแล้วก็วิวรอบข้างด้วยอย่างเนี้ยนะคะ อันนี้ก็ถ้า DJI เห็นแล้วอยากจะเป็นสปอนเซอร์ก็
สปอนเซอร์ไม้ออกล่าสุดก็ได้อยู่
ได้นะคะ ไม่ใช่ใช่ติดต่อมาได้นะคะ ตรงนี้นะคะ
10,000 กว่า มันไม่ได้
มันไม่ไปใช่ไหม
ต้องปลด
โอเคไม่เป็นไร งั้นเราก็จะดีอันนี้
ต้องไปอยู่ในที่เราจะรีวิว
คือตรงนี้นะคะ ก็คือได้อยู่ เราจะทำขั้นบันไดประมาณ2จุดก็ได้ ข้างนอกอันหนึ่ง ข้างในอันหนึ่งอย่างเงี้ย ไอ้สำคัญเนี่ยเราต้องทำข้างในนะ
ที่จริงทำข้างนอกก็ได้อยู่แต่ว่าเวลาเราจะขึ้นอะไรมันก็ยุ่งยากนิดหน่อย
แต่ถ้าเรามีลูกค้าเยอะๆ เราก็จะให้ลูกค้าเนี่ยขึ้นข้างนอกไง เนาะตอนนี้เราจะขายอะไรก่อนเพราะว่ามีลูกค้าแล้วนะ ก็คือส่วนตัวน้องแป้งนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศหรือว่าคนที่มาต่างถิ่นอย่างนี้นะคะ ยินดีต้อนรับที่จะมาเยือนโคกหนองนาน้องแป้ง แล้วก็อาจจะแบบมีหมูกระทะหรือว่าจิบกาแฟน้ำชาแบบน้ำส้มหรือว่าทำกิจกรรมข้าวซอยน้อย หรือว่ามาตกปลาอย่างเนี้ยนะคะ ก็คือมาได้นะคะ ก็คือแต่ว่าถ้าจะมาหาน้องแป้งเนี่ยน้องแป้งไม่ใช่ไกด์นะคะ ก็คือต้องบอกไกด์ว่าอยากไปโคกหนองนาน้องแป้งนะอย่างนี้นะคะ น้องแป้งยินดีต้อนรับเสมอนะคะ ก็ให้ไกด์เนี่ยพามาได้เลยนะคะ น้องแป้งนะคะ เหนื่อยเลย อนาคตก็คืออาจจะมาอยู่เล่นๆตรงนี้แล้วก็รอต้อนรับทุกคนอยู่นะคะ แล้วก็หลายคนบอกว่าให้น้องแป้งเนี่ย <laughs> มันหมุนมา
มันเอียงอยู่แล้ว
หลายคนเนี่ยบอกว่าให้น้องแป้งทำรีสอร์ทเป็นที่พักเลยเนี่ยเพราะว่าบ้านเราเนี่ยยังไม่รองรับที่จะทำเป็นรีสอร์ทเลยรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้นะคะ จะรองรับได้เฉพาะเพียงแค่คนในพื้นที่เท่านั้นนะคะ ก็อันนี้จะเป็นจุดอ่อนของที่คนที่อยากจะสร้างรีสอร์ทหรือที่พักนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีพื้นที่หรือว่าอยากจะมีจุดกางเต็นท์อะไรแบบนี้ก็คือต้องทำเพียงแค่รองรับคนในพื้นที่เท่านั้นนะคะเพราะว่าประเทศเรามันยังไม่ถึงขั้นตอนที่กว้างเลยนะคะตอนนี้ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็คือรู้สึกว่าดีใจมากแบบ จริงๆแล้วถ้าที่โคกหนองนาของน้องแป้งนี้นะคะทำรีสอร์ทเนี่ยให้ทุกคนเห็นฝั่งนี้เห็นไหมตรงเนี้ยมันจะมี ทางลัดมันเป็นถนน ที่เขาทำมาแบบ วิ่งความเร็วนะคะ เป็น
ทางโดนทางโดน
ทางโดนที่รถใหญ่วิ่งแล้วก็มันก็คือตัดภูเขาไปข้างหลังด้วย แล้วก็สวยนะคะทุกคนมันอยู่บนเนินเขาอย่างเนี้ยค่ะแล้วก็ถ้าน้องแป้งได้ทำรีสอร์ทนะน้องแป้งก็จะทำขอบตรงที่ ไอ้เป็นมันเป็น ดินแดนของเราเนี่ย <laughs> ดินแดนวะ ดินแดนนาของเราเนี่ยแหละค่ะ จริงๆแล้วพื้นที่ของตรงนี้ก็ไม่ได้กว้างขวางเท่าไหร่นะคะให้ทุกคนสังเกตตรงที่มันมีต้นกล้วยแล้วก็น้องแป้งล้อมรั้วไว้อยู่แต่ว่าอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าก็ไกลไกลอยู่พอสมควร
ซูมดูได้อยู่นะ
มันติดใบหน้าฉันอยู่
ซูมได้ซูมได้
อีกไม่นานแหละอาจจะเปิดพร้อมกับ My Birthday แต่ว่า จะบอกก่อนเลยนะคะว่าเวลาเราทำที่เนี่ยมันเป็นงานของครอบครัวใช่ป่ะก็คือเวลาที่ในหมู่บ้านไม่ว่ามีงานอะไรเนี่ยก็คือทิ้งงานตรงนี้แล้วก็ไปช่วยงานเขาประมาณ มันก็เลยล่าช้าไปนะคะเราก็เลยไม่ว่าอ้าวไม่รีบร้อนมีงานก็ไปอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ทำวันละประมาณ 3-4 คน ประมาณไม่เกิน5คนนะคะต่อวันก็คือ3คนบางวันก็มี3คน2คนแล้วก็คุณพ่อก็มาทำเรื่อยๆทำค่อยๆทำไปนะคะเพราะฉะนั้นความเก่งเนี่ยเราก็ต้องยกให้พระเอกล้านวิวของเรานะคะเย้ ปรบมือค่ะ <laughs> เอาติดตามไปหน้าอยู่หรือเปล่าเมื่อกี้พูดไปถึงไหนนะคะอ๋อจะบอกเลยว่าเวลาเรา ทำ มุงหลังคาด้วยดินขอแล้วเนี่ยก็จะมีไอ้ตรงนี้เนี่ยเรียกว่า บูซีเมน <laughs> บูซีเมนเอามาแบบ
ทางลีเต้สิตั้งไล่มันนะ
ติดไว้รอบๆกล้องเหรอ
ใช่
สวยเหรอ
คุ้มคุ้ม
หรือว่า คนสวยกว่า <laughs> ไม่คือคนเราทุกๆคนนะคะต้องให้กำลังใจตัวเองเสมอว่า ไม่ว่าใครคนอื่นหรือว่าใครที่ไหนก็แล้วจะพูดยังไงกับเราเราก็ต้องมั่นใจในตัวเองว่าเราสวยเราเก่งเราแบบเราทำได้ถึงแม้ว่าไม่ถึง 100% เราก็ต้องมั่นใจในความ ดีของตัวเองไว้ก่อนนะคะ ทุกๆคนจะมองตัวเองว่าดีเสมอ นะคะ อย่าพูดว่าฉันไม่ดีอย่าพูดว่าฉันไม่เก่ง ถ้าเราจะพูดแบบนั้นมันคือการพลังลบ นะคะเพราะฉะนั้น
หมดไฟ
เราต้องให้พลังบวกกับตัวเองเสมอว่า ขนาดคนอื่นยังทำเลยเราก็ต้องทำได้สิอย่างนี้นะคะ ทุกๆครั้งเราจะต้องมองกระจกและพูดแบบนี้กับกระจกเสมอนะคะเพราะว่ามันจะได้สะท้อนเห็นว่าอันนั้นคือตัวฉัน นะคะ ตอนนี้ก็นางแปงนะคะ กลับมาทำคลิปแบบสนุกสนานแล้วนะคะทุกคน อาจจะมีสาระเพิ่มเข้ามานิดหน่อย หรือว่าเป็นการในการทำคลิปตัวตน แล้วก็แนวซีรีส์ต่างๆ เนี่ย พลังบวกกำลังมานะคะ เพราะว่าส่วนตัวของน้องแป้งเนี่ยก็คือโตขึ้นมาแล้วเนาะ คือยังไงอะ ต้องมีในหน้าที่รับผิดชอบหลากหลาย แล้วก็ต้องทำงาน ต้องรับภาระอย่างหลากหลายมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือในการทำคลิปแล้วก็ช่องน้องแป้งเชียงตุงนี่ก็คือจะไม่ทิ้งนะคะ อาจจะมีแบบวันเว้นวันลงบ้าง ลงคลิปบ้างอย่างนี้นะคะ เพราะว่าในการถ่ายทำคลิปเนี่ยมันคืออาชีพหลักของน้องแป้งไปแล้วนะคะ เป็นยูทูบเบอร์น้องแป้งเชียงตุงนะคะ เป็นสาวสวย <laughs> สาวสวยน้องแป้งเชียงตุงเดอะซีรีส์นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็คือจะได้เห็นหลายมุมมองในช่องของน้องแป้ง เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนเนี่ยติดตามน้องแป้งไว้ยาวๆนานๆนะคะ ตราบใดที่น้องแป้งยังมีแรงแล้วก็สู้พลังสู้ต่อไปนะคะ แดดร้อนมากเลย มาตรงนี้ได้ <laughs> ตรงนี้นะคะ โอเค ร้อนมากๆเลยนะคะ
โอ้ย เย็นเจี๊ยบเลย
เย็นมากเลยเนาะ ก็คืออันนี้ดีมากๆเลยนะคะ ไอ้ตรงที่โคกหนองนานี่ก็จะเป็นสถานที่เล่น สถานที่สตูนะคะ ไอ้หนองตรงเนี้ยก็คือจริงๆเราเนี่ยอยากแบบมีหนองอีกลูกหนึ่ง เพราะว่าคนที่ทำให้เราเนี่ย ขุดให้เราเนี่ย น้องแป้งเคยพูดในคลิปไปแล้วนะคะ ว่าเขาอะได้ไปอยู่บนสวรรค์แล้วนะคะ ก็คือรู้สึกว่าเสียดายมากๆนะคะ เนาะ ทำให้เรายังไม่นานเท่าไหร่อ่ะ
เป็นคนที่มีน้ำใจมาก
เป็นคนที่มีน้ำใจมากนะคะ ถึงเขาเนี่ยไม่ได้สมมุติเนาะ เขาแบบ เขามีสุมาเนอร์ เขามีขาแค่ข้างเดียวเนาะ เขาเก่งมากเลยนะ
ใช่
เขาแบบนิสัยดี เป็นคนที่มีน้ำใจแบบต่อมนุษย์มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับมนุษย์ทุกๆคนนะคะ ถึงเขาเนี่ยไม่ได้สมบูรณ์แบบ เขายังแบบมีน้ำใจต่อแบบคนรอบข้างนะคะ ให้กำลังใจคนรอบข้างหรือว่ายังไงอย่างเงี้ยนะคะ แบบจิตวิญญาณเขาคงอาจจะได้ยินน้องแป้งพูดอยู่ในตอนนี้นะคะ <laughs> ตายแล้วนางแปง โอเค ตอนนี้เราลงไปดูข้างล่างกัน ทำอะไรต๊อกๆไม่รู้นะคะ ไป ส่วนน้องหมูของน้องแป้งก็ยังอยู่นะคะ แต่ว่าน้องแป้งเนี่ยอาจจะมาทำเลี้ยง ทำน้องวัวนะคะ เพราะว่ามันมีคนที่เขาอยากจะเลี้ยง เขาบอกว่าเขาไม่มีงานอะไรทำ ถ้ามี คือแบบถ้าใครที่มีทุนแล้วอยากให้เขาเลี้ยงวัว เพราะว่าเขาชอบ เขารักในการเลี้ยงอย่างเนี้ยนะคะ ก็คืออาจจะไม่แน่นะคะ ถ้าแบบน้องแป้งอาจจะมีฟาร์มวัวอยู่อีกจุดหนึ่งนะคะทุกคน โอเค อ๋อ เขาบอกว่าให้เอาตูดลงก่อน <laughs> ลืมไป คลิปนี้เป็นการ โอ้โห หัวใจฉันจะหล่น อันนี้มันตรุดตรุด
ชันอยู่นะเนี่ย
ชัน ว้าย ว้าย ยังติดตามหน้าฉันอยู่หรือเปล่า
ติดตาม
แล้วมาไกลมากเลยนะ ยังได้ยินเสียงหรือเปล่า
ได้ยิน ได้ยิน
เอาเหรอ โอเค ลงมาได้ หัวใจจะหล่นเลย
ฉันน่ะจะไป
เสียงหัวใจกระตุกกระตุกกระตุก ปิดแล้วลงมาได้ก่อน
เราไม่ปิด ถ่ายไปเลย
เออ ถ่ายมาเลย ระวังนะ
ยังไง ยังเห็นอยู่ ยังเห็น ไต่มา ไต่มาที่แค่ไหน แต่ว่า ได้อยู่ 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 จะถึงแล้ว
คือมันอาจจะได้ยินเสียงคนที่ถือกล้องด้วยอยู่หรือเปล่า หรือว่าคนที่
เพราะไมค์มันอยู่ที่นี่ด้วย
อ๋อ มันมีสองเลน คือมันดีเนาะ เราเพียงแค่กดแล้วก็คือแบบสามารถติดไมค์ที่ตัวเราได้เลย เราไม่ต้องมาเชื่อมว่า เฮ้ย มันติดหรือเปล่า มันเหมือนกล้องที่เราเชื่อมกับมือถือใช่ปะ เฮ้ย มันติดหรือเปล่า ได้เสียงหรือเปล่า เราต้องดึงออก ดึงเข้า ดึงออกอย่างเนี้ยนะ ก็คือถือว่าคุ้มนะคะ
ไม่ดียังไง เสียตังค์ตั้งหลายหมื่น
เอา ตอนนี้คือตื่นเต้นแล้วทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะ ก็คลิปนี้อยากจะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องแป้งทำงานสู้ต่อไปนะครับ โอเค สวัสดีค่ะ มาทุกคน ตอนนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะ แต่ว่าจะทดลองกันสั่นด้วยการที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะคะ ขอต่ออีกนิดหนึ่งนะคะ ได้ไหม
ได้
ไป มันติดตามใบหน้าฉันอะ อ๋อ ก็คือแบบเราสามารถถือตรงหน้า จริงๆ แล้วมันมีโหมดเล่นเยอะมากนะคะทุกคน อ้าว แล้วมันจับเสียงอยู่หรือเปล่า
จับ จับดูดิ ไอ้มี
สีเขียวนั่นน่ะเหรอ
ขึ้น
อ๋อ ไอ้ตรงนี้เราอาจจะแบบเคลียร์ทางอยู่เหมือนกัน <laughs> เออ แบบน้ำหนักเบานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านหลังน้อยของเรานะคะ เป็นบ้านหลังแรกนะคะ ทดลอง มันไม่เห็นเธอเลยอะ ก็คือให้ทุกคนเห็นข้างหลังน้องแป้งด้วยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าถนนที่มาเนี่ย แรกๆ เนี่ย เวลาเข้ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นถนนในซอยหมู่บ้านนิดนึงนะคะ พอเข้ามาแล้วมันจะเห็นวิวสวยมาก เห็นแบบนี้เลย ถ้าหน้า ช่วงที่ทำนาเนี่ยยิ่งจะสวยมากๆ เลยนะคะ และสองข้างฝั่งนี้เนี่ย ตอนนี้มีการก่อสร้างทำบ้านแล้ว จากแต่ก่อนที่น้องแป้งมาทำโคกหนองนา มาขุดหนองเนี่ย ไม่มีเลยนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห สวยมาก อันนี้ใช้เลนส์ธรรมดาจากกล้องนะคะ ไม่ได้ใช้เลนส์วายนะคะ ตรงนี้เลย มันจะเป็นเส้นทางรถใหญ่วิ่งได้นะคะ รถแบบ
โอ้
โอ้โห 12 ล้อก็วิ่งได้อยู่นะคะ เอ้ย 12 ล้อวิ่งได้ไหม ไม่ได้เนาะ ประมาณ 6 ล้อ 6 ล้อลืมไป
6ล้อ
6 ล้อวิ่งได้นะคะ
6 ล้อแล้วก็ 8 ล้อน่าจะได้อยู่
ได้ ตรงนี้นะเป็นบ้านหลังใหญ่เลยดูทุกคนดู นะคะ อันนี้จะเป็นเส้นทางที่มาโคกหนองนานะคะ ก็เพียงแค่ประมาณ 1 กิโลเล็กน้อยนะคะ ก็เป็นแบบโค้งไปโค้งมานิดหนึ่งอยู่ ประมาณ 2 โค้งนะคะ อ๋อ 3 โค้ง 1 2 อ๋อ 1 2 3 3 โค้งนะคะ ตรงนี้เราก็จะแบบ วิ่งตรงเลยตอนนี้ มันจะไปทะลุที่โรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวให้สลับกล้องหน้าดู อันนี้เลยนะคะ ตรงนี้น่าจะแบบทำถนนได้แล้วค่ะ โอ้โห ดูวิวแบบมุมข้างหลังแบบสวยมาก
หลังกล้องใช่ไหม
นี่ทางลูกรังมากนะคะ ทดสอบกันสั่นจ้ะ โอ้โห นี่เลยนะคะ ร้านค้าก็มีนะคะ แบตเมื่อกี้เรามามีเท่าไหร่นะ 60 ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
อันนี้ยังไม่พกแบบสำรองนะถ้าพกแบบสำรองก็ประมาณ
นี่ เราไม่ได้เอาแบตสำรองมา นี่เลยนะคะ อันนี้คือโรงพยาบาลใหญ่แล้วนะคะ ข้างหน้าเรา นี่ร้านค้าข้าวซอยน้อย คุณป้านะคะ นี่ให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายตรงนี้ อันนี้เลยนะคะ โรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ หลังโรงพยาบาลใหญ่นี่เลยนะคะ โอเค ก็จะขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีค่ะ